สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง ความแตกต่างนะครับ ระหว่างยอดนักเทรดนะครับ กับนักเทรดส่วนใหญ่นะครับ ประเด็นนี้ก็พูดกันมาบ่อยเนาะแต่ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ คือ ผมว่า บางทีแล้วนะ ไอ้เรื่องราวของความสำเร็จกับความล้มเหลวนั้นมันเป็น มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ผมชอบคำพูดของ เอ็ดซิโกต้าบอกว่า ผู้แพ้นั้นจะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่า มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะ ถ้าคุณอยากชนะคุณต้องเปลี่ยนตัวเอง ให้มี วิธีการให้มีวิธีคิด แบบเดียวกับผู้ชนะให้ได้นะครับ สิบเก้า ประเด็นเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมเคยทำนะแต่ว่าเออ วันนี้มาตีความกันอีกรอบนึงครับ ตามที่ผมว่าถ้าถ้าคุณได้อ่านอีบุ๊กที่ชื่อว่า Trader's Journey นะน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ พวกนี้ผมก็ จะมีงานเขียนที่ขยายความเรื่องนี้ต่อไปนะเพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ น่าสนใจแล้วก็อาจจะ ได้ไอเดีย ที่ทำให้ท่านนั้น เข้าใจแล้วก็ตกผลึกมากขึ้นนะเพราะบางทีอ่ะ เพราะปกตินะผมว่านะ คือนักเทรดสำเร็จจะมีน้อยมากครับ คนที่ล้มเหลวจะมีมากกว่า มหาศาลหลายนะเป็นเหมือนพีระมิดนะฮะ คนสำเร็จก็จะอยู่ที่ยอดพีระมิดนะแต่คนที่ล้มเหลวก็จะเป็นฐานพีระมิดใหญ่โตนะฮะ จุดเปลี่ยน ที่ทำให้ คือคนสำเร็จนะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เกิดมาแล้วสำเร็จเลยหรอก เขาก็เป็นคนที่ล้มเหลวมาก่อนแหละแต่ว่าเขาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญนะผมว่า สิบเก้า เรื่องนี้น่าจะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองพัฒนานะ จากคนล้มเหลวเป็นคนสำเร็จได้นะครับข้อหนึ่งสำคัญข้อนี้ พวกเขาไม่เลิกล้มฮะแม้ว่าจะหมดตัวในช่วงแรก เขาจะกลับมาสู้ใหม่ เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่จนกว่าจะชนะอันนี้สำคัญฮะ สำคัญมากเลยนะเพราะว่าที่เราไปคือข้อแรกเมื่อกี้คือว่า นักเทรดสำเร็จนั้น เคยล้มเหลวมาก่อนครับ เคยผิดพลาดหนักมาก่อนผมว่าทุกคนแหละเพราะว่า คือคนที่เข้ามาใหม่ครับ เราเข้ามาด้วยความรู้ที่น้อยมากนะมีแต่ความโลภมีแต่ มีแต่ความอหังการความกระหายนะแต่ว่าเราขาดซึ่งประสบการณ์เราขาดซึ่งทักษะ เราขาดซึ่งความเข้าใจครับแน่นอนว่าเข้ามานะแพ้แน่นอนครับ ไอ้ไอ้ตัวที่แยกแยะสำคัญคือคือยังไงถ้าคุณเข้ามาก็ต้องแพ้ครับแต่ว่าการหลังจากแพ้คุณทำยังไงเนี่ยสำคัญ คนที่ชนะนั้นจะไม่เลิกล้มฮะ แพ้แล้วเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองครับ พัฒนาจนกว่าจะชนะครับ สองพวกเขาโฟกัสลงมือทำครับ โดยเฉพาะทำในสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จเท่านั้นฮะ เขามุ่งมั่นในการลงทุนตัวเองครับ แล้วก็เขาจริงจังนะ ที่จะมีวินัยทำสิ่งที่มันยาก ให้สำเร็จให้ได้ครับเพราะนี่เป็นสิ่งที่ ผู้ชนะทำครับผู้แพ้ไม่กล้าทำนะฮะ สามพวกเขาพัฒนาแนวทางการเทรดที่ทำเงินฮะ ซึ่งมันเหมาะกับบุคลิกตัวเองครับ ที่สุดแล้วระบบเทรดนั้นมันเป็นอะไรที่ต้องมาจาก ตัวคุณเองฮะเพราะว่า คือการเทรดนั้นน่ะ คุณเลี่ยงการขาดทุน ความผิดพลาดไม่ได้ครับ พอผิดพลาดมาก็มีอารมณ์ใช่ไหมมีอารมณ์มีการงอแงนะ มีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยน อยากจะทิ้งพูดง่ายๆเหมือนกับคุณ คุณอ่าตอนแรกคุณแรกรักใครสักคนมาจากนั้น แรกรักก็รู้สึกดีนะแต่จากนั้นสักพักเนี่ย เขาทำตัวไม่ค่อยดีเว้ยคุณก็เริ่มหมดรักหมดใจเออคุณก็จะทิ้งเขาไปใช่ไหม การเทรดเช่นกันน่ะ เวลาคุณเจอการขาดทุนน่ะ ถ้าคุณไม่มีความศรัทธาในระบบนะ คุณจะทิ้งง่ายๆครับคุณจะกลายเป็น system hopping ครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้า คือนักเทรดสำเร็จนั้นเขาจะเก่งในสไตล์เดียวครับโดยที่สไตล์นั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ perfect หรอกแต่มันก็ดีสำหรับเขาอะครับ ซึ่งการที่คุณจะรู้สึกว่ามันดีสำหรับเขานั้นคุณต้อง รู้ว่าเออ จุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรแล้วก็ เหมาะกับบุคลิกคุณฮะ ข้อสี่พวกเขามีท่าไม้ตายตัวเองท่าไม้ตายคือ การบริหาร risk reward ครับหน้าเทรดฮะ position size ครับต้องมี คิดเอง ตัดสินใจเองยอมรับเองรับผิดชอบเองฮะ ห้าพวกเขาทำงานหนักครับ ทำงานหนักอย่างจริงจังนะส่งผลให้เขาได้รับผลตอบแทนสูงฮะ เขาเทรดแบบจริงจังทำธุรกิจครับไม่เป็นงานอดิเรกนะ หก พวกเขาขยันทำการบ้านครับ มันพัฒนากลยุทธ์ตัวเองให้ดีขึ้นครับทำการบ้านคืออะไรครับ หาหุ้นดาวรุ่งเอาไว้ครับเพื่อจะ เก็บไว้ใน watch list แล้วก็ระบุ จุดซื้อที่ดีครับนะครับ ตอนที่ราคามัน เข้า เข้าเกณฑ์เข้าซื้อของเขาครับแล้วก็นั่นแหละเข้าตามครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือรีวิวการเทรดตัวเองครับ เพื่อลดจุดอ่อนแล้วก็เสริมจุดแข็งครับ เจ็ด หลักการเทรดเขาเรียบง่ายครับ เรียบง่ายคือเป็นท่าง่ายครับนะ ไม่มีการซับซ้อนเลยครับ แค่เห็น ก็เห็นด้วยตานะ ก็รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรครับ ตรงนี้สำคัญนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปโอ้โหไม่ต้องไปรอเปิดกราฟ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไปเห็นก็รู้นะฮะวันนี้ แปด พวกเขามีวินัยทางอารมณ์ ควบคุมตัวเองได้ ไม่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวังครับ ผู้ชนะจะมีความสามารถในการบริหารจัดการอารมณ์นะ ไม่ปล่อยตัวเองให้ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ปล่อยตัวเองนั้นถูกอารมณ์ครอบงำครับ แต่เขาจะ บริหารจัดการให้ดีครับ ที่สำคัญนะ คนบางคนนะ สามารถใช้อารมณ์เนี่ย เป็น indicator ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นความฉลาดความสุดยอดของยอดนักเทรดนะครับ เก้าพวกเขาบริหารความเสี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายครั้งใหญ่ได้ดีมากครับนะ ข้อสำคัญ หนึ่งของการเป็นยอดนักเทรดคือ เวลาพลาดเสียน้อยครับ เวลาคิดถูกได้เยอะฮะ สิ่งสำคัญคือเขาต้องบริหารความเสี่ยงไง ลดความเสียหายเมื่อคิดผิดนะครับ เขาเก่งมากเรื่องนี้ฮะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการบริหารความเสี่ยงที่เทรดได้เล็กน้อยนะฮะ สิบ พวกเขามีวินัยครับ วินัยในการทำตามแผนและกฎการเทรดตัวเองฮะ สิบเอ็ด พวกเขามั่นใจในตัวเองครับ มีความคิดตัวเองศรัทธาระบบเทรดตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบการทำตัวเองครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ความ แข็งแกร่งภายในฮะ สิบสอง พวกเขาอดทนอยู่กับหุ้นผู้ชนะได้นานครับ แล้วก็ ถ้าเขาได้หุ้นผู้แพ้จะไม่เสียเวลากับมันครับ ขายทิ้งครับ คือถ้าคิดถูกทนรวยให้นาน เพื่อได้กำไรก้อนโตกว่า ตอนที่คุณคิดผิดครับ คิดผิดนี่จะไม่ทนครับ หุ้นผิดผิดคือหุ้นที่แย่ หุ้นที่ห่วยขายทิ้งฮะ สิบสาม พวกเขาเป็นนายอารมณ์ครับ รู้ว่าการเทรดตามอารมณ์นั้นอันตรายต่อพอร์ตมากครับ เขารู้เท่าทันอารมณ์ครับ แล้วก็ management อารมณ์ไม่ให้มีผลต่อการตัดสินใจครับ นี่ก็คล้ายข้อที่ผ่านมาเนาะ สิบสี่ เขายึดมั่นในแนวทางเทรดเดียวครับ ไม่กระโดดไปกระโดดมา แต่จะพัฒนาดีขึ้นครับ เก่งและเชี่ยวชาญในระบบเดียวครับ เขาจะโฟกัสระบบเดียวนะ พัฒนาให้ดีขึ้น พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ เหมาะตัวเองมากขึ้นครับ ข้อ สิบห้า พวกเขาเทรดตามการเคลื่อนไหวราคาครับ คือเขา เชื่อ เขาเทรดตามกระแสตลาดนะ ตลาดบอกว่าใช่ก็ใช่ ตลาดบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่ครับนะ เขาจะไม่เทรดตามความเห็นตัวเองครับเนี่ย สิบหก พวกเขาเชี่ยวชาญในการบริหารเงินทุนครับ position size เนี่ยนะ ซึ่งมันสอดคล้องกับ risk reward ที่เป็นมาตรฐานการทำธุรกิจเขาเองครับ ต่อมา สิบเจ็ด พวกเขาเป็นผู้แพ้ที่ดีครับ เห็นชัดเจนว่า เวลาเพลี่ยงพล้ำเนี่ยจะตัดขาดทุนได้ไวได้ทันทีครับ เขาจะไม่เถียงนะฮะ ไม่ยอมทนทู่ซีถือหุ้นที่ทำที่ตัวเองคิดผิดนะครับ เป็นผู้แพ้ที่ดีก็ว่ายอมรับนะฮะ เหมือนกับนักกีฬานะ พอแพ้พอขาดทุนก็ยอมรับ ไม่โวยวายครับ move on ฮะ โฟกัสไปที่ การเทรด การแข่งขันกันต่อไปครับนะฮะ สิบแปด พวกเขายินดีเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ยกย่องความผิดพลาดเป็นครู แล้วก็ ให้ความผิดพลาดนั้น ส่งผลให้เขาสำเร็จในวันนี้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ สำคัญนะ มันเป็น mindset ที่สำคัญนะ คือ ด้วยความที่ การเทรดนั้นอ่ะ ผมกำลังเขียนอีบุ๊กเล่มใหม่เกี่ยวกับว่า เออ จริงๆการเทรดนะ ก็เป็นเกมการคัดออกเลยนะ คัดคนออกครับ คัดคนอ่อนแอออกนะฮะ อ่อนแอคัดยังไงล่ะ ก็ คัดด้วยการที่นำเสนอโจทย์เลย คือขาดทุน นำเสนอ โจทย์การขาดทุนไป ให้ทำให้เขาขาดทุนอ่ะ แล้วให้คนนั้นอ่ะ นักเทรดคนนั้น บริหารจัดการนี่ทำยังไง ถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดี คุณแก้ไม่ได้ก็จบไปครับ ถูกคัดออกไป แต่ถ้าคุณบริหารจัดการได้ดีนะฮะ โอเคละ ตอนแรกอาจจะแพ้ แต่ว่าถ้าคุณเรียนรู้เนี่ยกลับมาชนะได้ คุณก็จะไม่ถูกคัดออกครับ คุณจะกลายเป็นคนสำเร็จดังนั้นเนี่ย คนที่เขาสำเร็จเขาเลยยกย่องนะ เออเนี่ย การขาดทุนทำให้เขา ได้กำไร การขาดทุนหมดตัวทำให้เขา เข้าใจความเสี่ยงมากขึ้น และทำให้เขาเนี่ยสำเร็จในวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ mindset ที่แตกต่างกัน เพราะว่า เขาสามารถก้าวข้ามความล้มเหลวความผิดพลาดมาได้ไงนะฮะ สิบเก้า สุดท้ายคือพวกเขามีความหลงใหลในการเทรดครับ หลงใหลคือ มันเป็นอาชีพสุดท้ายครับ แต่ละคนที่คุณลองอ่านประวัตินะคุณยอดเทรดนะ จิมโรเจอร์บอกว่าโอ้เขาทำงานเจ็ดวันไม่เคยเบื่อเลยกับการการเทรดเนี่ย การลงทุนนะไม่เคยเบื่อเลย เขาทำงานทุกวันได้ครับ ทำให้ชีวิตครอบครัวก็แย่นะ แต่ว่าครอบครัวชีวิตการเทรดเขารุ่งเรืองครับ แต่ครอบครัวเขาไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ พี่มาร์ค โมนินี่บอกว่า ถ้าเขายังไม่สำเร็จนะ เขายังเทรดต่อไปครับนะฮะ เอ่อ แลรี่ไฮบอกว่า การเทรดคืออาชีพสุดท้ายเขา ตั้งแต่เขาได้รู้จักการเทรดเขาบอกว่านี่แหละ เป็นอาชีพในฝันของเขา เพราะว่าอาชีพนี้ทำให้เขาได้เงินครับ มัน support เป้าหมายเขา แล้วก็เขารู้ว่าเออเนี่ย อาชีพเนี้ยถ้าแค่คุณหาความได้เปรียบเจอ แล้วคุณก็ใช้ความได้เปรียบในการเทรดนะ คุณรวยครับ ที่สำคัญคือ การเทรดทำให้เขา enjoy กับชีวิต enjoy กับ การเทรดด้วยครับ การทำงานด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอ้โหสวรรค์เลยนะฮะ นี่ฮะ ความหลงใหลในการเทรด passion ในการเทรดจำเป็นครับ เพราะว่าถ้าคุณมีความหลงใหลมี passion นะ เวลาที่คุณเจอความผิดพลาดมาเจอความล้มเหลวมา เช่นขาดทุนยับเยินเนี่ย เช่นคิดผิด เช่นช่วงเจอเวลายากลำบากนะ คุณจะไม่ ถอดใจไม่ถอนใจไวเพราะว่าคุณรักที่จะทำมันฮะ การที่คุณรักจะทำมันแหละมันทำให้คุณเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ ฟันฝ่าอุปสรรคความยากลำบากได้แล้วก็ในสุด ยิ่งคุณฟันฝ่าด่านได้มากเท่าไหร่นะ อยู่ได้นานมากเท่าไหร่นะ คนที่เหลือในเกมนี้ยิ่งน้อยเพราะถูกคัดออกไปเรื่อยครับ ยิ่งคุณเป็นคนที่เหลือน้อยสุดนะครับของ ของการแข่งขันนะ คุณจะกลายเป็นยอดนักเทรดได้แน่นอนฮะนี่ฮะ ถ้าถ้าสนใจประเด็นนี้ก็แนะนำนะครับ อีบุ๊กที่ชื่อว่า Trader's Journey นะครับ อ่านได้นะครับ มีขายที่เมมมาร์เก็ตนะครับ ทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ